อากาศก็หนาว บักหุ่งก็แพง หน่อไม้ก็แพง แล้วก็คลิปนี้อีกนะคะ สิเว้าจากใจคนอีสานนะคะ เว้าจากใจคนอีสาน แล้วก็เว้าแทนใจคนอีสานทั้งประเทศนะคะ คนอีสานนี่ ไผก็ว่าแต่โทษว่าคนอีสานไปเฮ็ดงานต่างประเทศ ต่างแดน ต่างบ้าน ต่างเมือง ว่าแต่คนอีสานทุกข์ คนอีสานยาก คันคนอีสานเลือกได้ คนอีสานก็อยากฮั่งอยากมีคือบ้านคือเมืองเพิ่น คนไทยผู้เพิ่นมีก็มี คนอีสานผู้เพิ่นมีก็มี ผู้คนภาคอื่นผู้เพิ่นมีก็มีนะคะ อย่าสิโทษให้แต่คนอีสานหลายว่าไปต่างประเทศ ส่วนหลายต่างประเทศมีแต่คนอีสาน อย่าสิบูลลี่คนอีสานคักหลาย คนอีสานคันหน้านาเพิ่นก็เฮ็ดนาพี่น้อง สิเว้าให้ฟังเด้อ คันหน้านาเพิ่นก็เฮ็ดนา คันหน้าไฮ่เพิ่นก็เฮ็ดไฮ่ บางคนคันเบิดหน้าไฮ่หน้านา เพิ่นก็เผาถ่านขาย เพิ่นก็ออกมาค้าแรงอยู่ในภาคจังหวัดต่างๆ ในนิคมต่างๆ หมู่เจ้า แม่นแล้วหมู่เจ้า หมู่เจ้าร่ำหมู่เจ้ารวยแล้ว หมู่เจ้าก็ว่าให้คนอีสานได้ บูลลี่คนอีสานได้ ใช่นะสิ แม่นนะสิ คนอีสานไปค้าแรงต่างประเทศ ส่วนหลายมีแต่คนอีสาน คนประเทศใด คนจังหวัดใด คนภาคใด มันก็เป็นคนพี่น้อง มีความกินความอยาก มีอยากกินอยากใช้ มีปากมีท้องนะคะ ก็มีในระดับความรวยความจนคือกันค่ะ ถ้าเขาเลือกได้ เขาสิไปเฮ็ดหยังเมืองนอก เขาสิไปทนต่อภาวะอากาศหนาวเฮ็ดหยัง อยู่เมืองไทยแนวกินแสนสิสุขสบาย แนวกินบ่อึดบ่อยาก ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว หน่อไม้ก็มีบ่อึดบ่อยาก ไปเมืองนอก ซื้อบักหุ่งหน่วยละเท่าใด หมู่เจ้าว่า หน่อไม้หน่อเท่าใด หนาวอุณหภูมิติดลบเท่าใด เขาสิอยากไปซั้นบ่ ถ้าเขาบ่อึดบ่อยาก ถ้าเขาทุกข์เขายาก ถ้าเขาว่าเขามั่งเขามี อย่าสิไปบูลลี่เขา อันนี้เว้าแทนจากใจ เว้าออกมาจากใจคนอีสานนะคะ ปากขึ้นก็มีแต่ว่ามีแต่ประชาชนคนอีสานไปเฮ็ดงานอยู่ต่างด้าวต่างแดน เอ้า คันเขาเลือกได้ คันเขามีเงินโอโยโอโยอยู่นี่ เขาบ่ไปดอกจ้า เขาบ่พรากลูกพรากพ่อพรากแม่พรากครอบครัวไปดอก ฝากไปบอกสำหรับคนที่บูลลี่คนอีสานแหน่เด้อจ้า คันเขาฮั่งเขามี คันเขาร่ำเขารวย เขาสิไปค้าขายแรงต่างประเทศเฮ็ดหยัง เด้อจ้าเด้อ ฝากไว้ อย่าบูลลี่กันคักหลาย คนรวยก็มี คนจนก็มี ให้กำลังใจกันสู่คนจ้ะ เพราะทุกคนก็คนเหมือนๆ กันนะคะ สวัสดีค่ะ